สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านอเล็กซานเดอร์ซาฟซุกหัวหน้าศูนย์ข่าวของกลุ่มกองกำลังกลางรัสเซียซึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าการปฏิบัติการของกลุ่มกองกำลังกลางได้ปลดปล่อยการตั้งถิ่นฐานของโนโวโปโครอฟสกี้ของสาธารณรัฐประชาชนโดเนตที่อยู่ในยูเครนตะวันออกพร้อมกับปรับปรุงสถานการณ์ทางยุทธวิธีต่อไปนอกจากนี้จากการปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จทางหน่วยของกลุ่มนั้นกำลังดำเนินการปลดปล่อยที่ตั้งถิ่นฐานของสเตโปวายาในโนโวเซโรฟสกาในภูมิภาคคาคีฟและเข้าอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่ากองทัพยูเครนมากยิ่งขึ้นส่วนอังเรมารอสโกผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารได้แสดงความเห็นกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ากองทัพรัสเซียเคลื่อนไหวอย่างแข็งขันมากขึ้นการกระทำทั้งหมดเหล่านี้บ่งชี้ว่าทหารของรัสเซียนั้นกำลังพยายามปลดปล่อยคูเปียนเป็นที่ต่อไปและแน่นอนว่าเป็นการตัดเส้นทางการขนส่งสำหรับกองกำลังติดอาวุธของยูเครนเนื่องจากว่าคูเปียนนั้นเป็นศูนย์กลางการขนส่งขนาดใหญ่ที่มีการส่งมอบอาวุธและกระสุนยังคงดำเนินต่อไปในพื้นที่แห่งนี้แม้ว่ารัสเซียจะโจมตีในพื้นที่ดังกล่าวอยู่ตลอดเวลาก็ตามการปลดปล่อยสเตโปวายาโนโวเซโรฟกาจึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปลดปล่อยคูเปียนดังนั้นการปลดปล่อยสเตโปวายาโนโวโซฟสกาจึงเป็นเหตุผลอย่างยิ่งนะครับในการที่จะสามารถเดินหน้าในการปลดปล่อยคูเปียนขณะเดียวกันนั้นอังเรเดฟเชนโกโฆษกของสำนักงานบริการชายแดนยูเครนได้ออกมายืนยันว่ายูเครนนั้นกำลังเสริมกำลังทหารที่ชายแดนเบลารุสเพราะยูเครนมองว่าชายแดนนี้อันตรายยูเครนจะเสริมกำลังเข้าไปยังพื้นที่ชายแดนต่อไปเพื่อป้องกันการกระทำใดๆที่อาจเกิดขึ้นจากดินแดนของเบลารุสคำกล่าวของเดมเชนโกสอดคล้องกับที่พันเอกวาดิมลูคาเชวิชรองผู้บัญชาการกองกำลังปฏิบัติการพิเศษเบลารุสได้เปิดเผยเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ายูเครนนั้นกำลังระดมทหารรวมถึงรถหุ้มเกราะและระบบขีปนาวุธที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาไปไว้ที่ชายแดนระยะห่างนั้นประมาณ 1,000 กิโลเมตรลูคาเชวิชระบุว่าการกระทำดังกล่าวทำให้สันนิษฐานว่ายูเครนนั้นต้องการแสดงให้เห็นว่ากองกำลังทางตอนเหนือมีความเข้มแข็งในการป้องกันตนเองนอกจากนี้ทางกรมชายแดนเบลารุสได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันว่าได้พบกลุ่มก่อการร้ายจากกองกำลังอาสาสมัครรัสเซียซึ่งประกอบไปด้วยผู้แปรพักตร์ชาวรัสเซียและถูกรัสเซียกำหนดให้เป็นองค์กรก่อการร้ายไปแล้วกำลังปฏิบัติการอยู่ในบริเวณชายแดนดังกล่าวอีกด้วยทั้งนี้การกระทำของยูเครนได้สร้างความกังวลถึงรัสเซียด้วยทางด้านดมิทรี เปคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวการที่ยูเครนส่งทหารไปประจำการที่ชายแดนติดกับเบลารุสนั้นเป็นสาเหตุที่รัสเซียควรเป็นกังวลด้วยทางกองทัพและหน่วยข่าวกรองของประเทศต่างๆกำลังติดต่อสื่อสารกันในประเด็นนี้รวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกผู้นำเบลารุสก็อาจหารือถึงสถานการณ์ดังกล่าวหากมีความจำเป็นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ